ย้อนไปสมัยเรียนเธอนึกขึ้นมาได้ว่าเธอเรียนโบราณคดีมาออกทริปรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างตามกลับมาหลังจากนั้นมีการตั้งศาลให้ครับ
คือเห็นเป็นผู้หญิงผมบ๊อบมายืนเรียกเราอยู่ตรงหน้าต่าง
ถ้าพี่เขาบอกว่าผมบ๊อบอะใช่ เพราะที่หนูเห็นคือเขาปล่อยผมแล้วผมก็อยู่ประมาณนี้เหมือนผม
อืม
อ่า
ทรงนักเรียนนะคะ
ใช่ใช่
อืม
แวบแวบเดียวจริงๆแต่เป็นผู้หญิงอะ
อ่า
นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอนอย่างเงี้ย ขอถามหน่อย
ว่า
partner เขาอะ ใช่คนภาคใต้ไหม
รับเหมาเหรอคะ
ค่ะ
รับเหมา
ค่ะ
รับเหมา
นั่นไง
ค่ะ
อ่าคุณรู้ได้ไง
มีลูกสามคนไหมครับมีใครมีลูกสามคนไหม
มีลูกคนเดียว
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ประจันหน้าแล้ว
ตรงไหนครับ
อยู่ข้างหลังรูปร่างสันทัดผิวเข้มเป็นของ